จะเลื่อนทำไม เลื่อนเพราะอะไร เหตุไฉนยายจึงต้องเลื่อน อีกแค่วันเดียวเอง ก็จะรู้อยู่แล้วเชียว ว่าใครคือฆาตกร ตัวจริงเสียงจริง แต่ เฮ้อ เลื่อนอีกแล้วครับท่าน ศาลมุกดาหาร เลื่อนวันรับฟังคำพิพากษา คดีน้องชมพู่ที่หายตัวไปในวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบ และพบร่างน้องเสียชีวิตอย่างปริศนาอยู่บนยอดเขาภูเหล็กไฟในวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ใช้เวลาถึง สาม ปีในการที่เจ้าหน้าที่สืบสวนชาวบ้านแทบทุกคนและสืบหาทั้งพยานบุคคลและวัตถุพยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ชาวบ้านแทบทุกคนเพื่อมาเทียบเคียงกับ ดี เอ็น เอ ที่อยู่บนร่างของน้องและบริเวณที่พบร่างของน้อง มีการนำเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนมาใช้ในการตรวจสอบพยานหลักฐานที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการเสียชีวิตของน้อง เพื่อใช้เป็นวัตถุพยานในการสืบหาและเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้อง และการเคลื่อนย้ายทำลายพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ รวมทั้งมีการนำจำเลยทั้งสองคน ซึ่งจำเลยที่หนึ่งก็คือนายชัยพลวิภา จำเลยที่สองก็คือนางสมพรลาโพ ถูกนำตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จ เพื่อจะดูลักษณะท่าทาง ท่าที พฤติกรรม และพิรุธของจำเลยทั้งสองคน และทุกๆคนที่อยู่ในข่ายสงสัย รวมทั้งพระอาจารย์บุญมา เจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก ที่ยืนยันว่าจำเลยที่หนึ่งนั้น น่าจะรู้ว่าน้องหายไปก่อนจะมาถึงวัด เพราะจำเลยที่หนึ่งได้พูดกับพระอาจารย์บุญมาว่าตนนั้นเกือบไม่ได้มาวัดแล้ว เพราะมีเรื่องเกิดขึ้น คือน้องหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ ทางศาลก็ได้นัดสืบพยานทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายผู้สูญเสียและซึ่งก็คือพ่อและแม่ของน้อง และฝ่ายจำเลยก็คือนายชัยพลกับนางสมพร มาฟังคำพิพากษาในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีนี้ ปี สองพันยี่สิบสาม แต่มาวันนี้คือวันที่สิบ อ่าคือวันที่ สามสิบ เดือนตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม อีกแค่วันเดียวก็จะถึงวันที่ศาลนัดไปฟังคำพิพากษาแล้ว ศาลก็ได้แจ้งว่าขอเลื่อน ไปเป็นภายในเดือนธันวาปีนี้ ซึ่งสาเหตุหรือเหตุผลสำคัญ ในการที่ศาลท่านประกาศเลื่อนฟังคำพิพากษาออกไป ก็ทำให้ทุกคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นและเลื่อนทำไม เลื่อนเพราะอะไร หรือว่ามีคำพิพากษาให้ลงโทษจำเลยทั้งสอง จึงต้องส่งคำพิพากษาไปให้อธิบดีผู้พิพากษา พิจารณาให้รอบคอบอีกครั้ง จึงจำเป็นต้องเลื่อนวันออกไป แต่ในความคิดเห็นของทนายรัชพลศิริสาครนั้น กลับมีความคิดเห็นต่างจากท่านอื่นๆ ที่สงสัยว่าต้องมีคำพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสองอย่างแน่นอน แต่ทนายรัชพลคิดเห็นว่าการที่ศาลท่านเลื่อนวันออกไปก็น่าจะยกฟ้องอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะอย่างไรทุกคนที่ติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่ต้น ก็อยากจะ รับฟังคำพิพากษาของศาลด้วยกันทั้งนั้นว่าจะออกมาในทิศทางไหนจะลงโทษหรือยกฟ้องกันแน่ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า ถึงอย่างไร ทุกฝ่ายก็ต้องไปศาลในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมอยู่แล้ว เพื่อตกลงปรึกษากันในการที่จะหาวันที่สะดวกทั้งสองฝ่ายในการมารับฟังคำพิพากษา ซึ่งก็น่าจะใช้ระยะเวลาใกล้เคียงกันหรือเปล่า แล้วทำไมไม่อ่านคำพิพากษาไปเลย จะได้จบๆกันไปในขั้นตอนกระบวนการแห่งศาลชั้นต้น สรุปก็คือ ทุกคนรอมาได้ตั้งสามปีแล้ว ก็ทนรออีกสักหน่อยจะเป็นไรไป ก็แค่สองเดือนก็ไม่นานเกินรอดอกจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวก็ได้ฟังทำใจร่มๆเอาไว้ รอ รอ และก็รอ ฆาตกรตัวจริงเสียงจริง ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าคือใคร แต่ถึงแม้คุณจะเป็นใคร คุณก็หนีกฎหมาย ถึงคุณจะหนีกฎหมายได้ แต่ไม่มีวันหนีกฎแห่งกรรมได้ดอก กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็คืนสนองอย่างจริงแท้แน่นอน กัมมุนาวัตติโลโก อันสัตว์โลกนั้นย่อมเป็นไปตามกรรม นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ไม่รู้ว่าศาลเลื่อนวันนั้นทำไม ก็ไหนๆจะต้องไปให้ปรึกษาเพื่อตกลงเรื่องวันเดือนธันวา แล้วจะเลื่อนไปวันหน้าเพราะอะไร ประชาชนสู้ทนรอจ่อหูฟังคดีดังไปทั้งโลกอย่างอกผาย ใครๆก็อยากจะรู้อยู่รำไร เหตุไฉนใหญ่จึงเลื่อนเคลื่อนเวลา คาราวานข่าวสารดันด้นไป อยากจะได้ใครรู้เพื่อดูหน้าผู้ที่มันโหดร้ายไร้เมตตา พาน้องไปปล่อยให้ป่าฆ่าน้องแทน ก็รออีกสองเดือนปล่อยเพื่อนก่อน เพื่อตระเตรียมใจไปนอนคุกซ้อนแผน ให้เวลาทำใจสู่ในแดน เพื่อทดแทนแขวนชีวิต ติดคุกใจ